พระธาตุโนนตาลบ้านธาตุจังหวัดนครพนม ซึ่งมีอายุยาวนานถึง 121 ปี ได้พังทลายลงในขณะที่กำลังอยู่ในกระบวนการบูรณะซ่อมแซม ซึ่งเป็นข่าวที่สร้างความสะเทือนใจและความสนใจเป็นอย่างมากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 12 ตุลาคม 2568 เวลา 9:40 น.องค์พระธาตุโนนตาลตั้งอยู่ในวัดพระธาตุหมู่ 9 ตำบลโนนตาล อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม ถือเป็นสัญลักษณ์สำคัญของชุมชนที่มีความเก่าแก่และเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของท้องถิ่น โดยกรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถาน และอยู่ภายใต้การดูแลของสำนักศิลปากรที่ 9 อุบลราชธานี ซึ่งเป็นเครื่อง หมายของความศรัทธาและความภาคภูมิใจของชาวบ้านในพื้นที่ โดยมีบันทึกประวัติว่าก่อสร้างขึ้นในปี 2445 หรือประมาณปีค.ศ. 1902 ทำให้องค์พระธาตุโนนตาลมีอายุถึง 121 ปี ซึ่งเป็นผลมาจากความร่วมแรงร่วมใจของชาวบ้านและพระเกจิในยุคนั้นที่อพยพย้ายถิ่นฐานมาตั้งรกรากในตำบลนี้ตั้งแต่ประมาณปี 2420 จนกระทั่งพบซากปรักหักพังขององค์เดิม จึงได้ร่วมกันบูรณะซ่อมแซมสร้างขึ้นใหม่ เป็นเวลานานหลายปี จนกลายเป็นจุดศูนย์รวมจิตใจและหลักฐานทางประวัติศาสตร์ของชุมชน แต่ความสง่างามของพระธาตุนี้กลับต้องมาเจอกับเหตุการณ์ไม่คาดฝันรอยร้าวบนโครงสร้างเกิดขึ้นจากความเสื่อมสภาพตามกาลเวลารวมทั้งโครงสร้างฐานที่ก่อด้วยอิฐถือปูนซึ่งสร้างโดยช่างในยุคก่อนที่อาจมีโอกาสทรุดตัวตามกาลเวลานอกจากนี้ยังมีสาเหตุจากตำแหน่งที่ตั้งติดกับทางหลวงชนบทนบ 3014 ซึ่งเป็นเส้นทางเลี่ยงเมืองที่มีรถบรรทุกหนักวิ่งผ่านเป็นจำนวนมากส่งผลให้โครงสร้างได้รับแรงกระแทกและความเสียหายตามมา ในขณะนี้สำนักงานศิลปากรที่ 9 ได้งบประมาณมาทำการซ่อมแซมและบูรณะองค์พระธาตุแต่ก็ต้องเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นก่อนเมื่อวันที่ 12 ตุลาคม 2568 เวลา 11:50 น.เจ้าหน้าที่และเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ได้ลงพื้นที่สำรวจและตรวจสอบความเสียหายอย่างละเอียด โดยมีนายวรวิทย์พิมพนิตรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมเป็นผู้แทนในฐานะรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมด้วยนายชินวัฒน์ทองปรีชา นายอำเภอท่าอุเทนกรรมการสภาวัฒนธรรมจังหวัดนครพนมเจ้าหน้าที่ตำรวจและผู้นำชุมชนได้เข้าตรวจสอบสถานการณ์และสภาพของพระธาตุในช่วงเช้า เหตุการณ์นี้จะถูกบันทึกลงในเอกสารทางราชการและจะมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงรวมทั้งจัดการตรวจสอบทรัพย์สินที่เสียหายพร้อมทั้งเตรียมให้กรมศิลปากรเข้ามาดำเนินการบูรณะซ่อมแซมต่อไป บางคนอาจตั้งคำถามว่าการเสื่อมสภาพและพังทลายของโบราณสถานอายุหลายร้อยปีนี้เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้หรือเป็นผลมาจากความประมาทหรือการไม่ได้ดูแลรักษาอย่างต่อเนื่อง และในขณะเดียวกันก็เป็นสิ่งที่ชวนให้ตั้งคำถามว่าการพึ่งพิงโครงสร้างที่มีอายุเก่าแก่และตั้งอยู่ในพื้นที่เสี่ยงต่อการเสียหายเช่นนี้ควรมีแนวทางป้องกันอย่างไรในอนาคตเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ซ้ำรอยอีก สุดท้ายแล้วการระบุสาเหตุที่แท้จริงของความเสียหายและดำเนินการซ่อมแซมอย่างเร่งด่วนจะเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเพื่อรักษามรดกทางวัฒนธรรมนี้ ให้คงอยู่ต่อไปในฐานะสัญลักษณ์สำคัญของชุมชนและประเทศชาติคำถามสุดท้ายที่อยากให้ทุกคนลองคิดดูคือคุณคิดว่าเราควรให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์โบราณสถานอย่างไรเพื่อให้คนรุ่นใหม่ได้เห็นคุณค่าและเข้าใจความเป็นมาของวัฒนธรรมของเรา